รักไปโดยไม่มีเหตุผล
Carrier X. X is elegant. X is safe. X is smart. Carrier X Inverter. Carrier.
เมื่อต้องการทั้งสะอาดและหอมหรู ต้อง Fine Line ซักผ้าเข้มข้น Miracle Perfume ใหม่ด้วยพลังขจัดคราบผ้าสะอาดล้ำลึกช่วยขจัดกลิ่นอับชื้น สะอาด หอม จาก Fine Line
โอ้ยโอ้ย
กำลังกายไม่ไหว ใช้เงินซื้อความสบายดีกว่าครับ
แหมพ่อสบายจังเลยนะ ซื้อทั้งเครื่องดูดฝุ่นทั้งเก้าอี้นวดเนี่ย
ได้เงินคืนจากประกันตั้งเยอะ ซื้อไปเถอะ
ไทยประกันชีวิตสูงวัยมีทรัพย์ รับเงินก้อนแรกสูงสุด 200,000 บาท เมื่ออายุครบ 75 ปี ให้คุณดูแลตัวเองได้ไม่ต้องลำบาก โทรเลย 02-203-5585
บ๊ายบายลูก พ่ออาทิตย์หน้าลูกจะพาหลานมาอยู่บ้านเราแล้วนะ
งั้นเราไปซื้อของไว้ต้อนรับหลานกันดีไหมแม่
นี่จะจ่ายอีกแล้วเหรอพ่อ
จ่ายได้ครับไม่ต้องกังวล เพื่อคนที่คุณรักเมื่ออยู่ครบสัญญา รับเงินก้อนที่ 2 สูงสุด 600,000 บาท ให้คุณดูแลตัวเองได้ไม่ต้องลำบาก โทรเลย 02-203-5585
ของมาส่งแล้วครับ
พ่อเป็นไรพ่อ พ่อ
หรือถ้าเสียชีวิตระหว่างสัญญาก็รับเงินสูงสุด 600,000 บาทเช่นกัน
ไม่เป็นไร
หรือกรณีเสียชีวิตภายใน 2 ปีแรก จะได้รับเงินเท่ากับเบี้ยประกันภัยที่ชำระแล้ว บวกเงินเพิ่มอีก 5% ของเบี้ยดังกล่าว และกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ รับเพิ่มอีก 100%ของจำนวนเงินเอาประกันภัย เบี้ยเริ่มต้นเพียงวันละ 9 บาท สมัครได้ตั้งแต่อายุ 50-70 ปี ไม่ต้องตรวจและไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ
สวัสดีครับแม่
ปู่เขามีเซอร์ไพรส์ให้หลานน่ะ
อ้าวมาปู่ใส่ทองให้นะ
คุณพ่อดูมีความสุขมากเลยนะคะ ดีจังเลยค่ะที่คุณซื้อประกันให้พ่อ
ตอบแทนคนที่คุณรักให้เขารู้สึกมีคุณค่า ด้วยไทยประกันชีวิตสูงวัยมีทรัพย์ รับเงิน 2 ต่อ รับก้อนแรก สูงสุด 200,000 บาท เมื่ออายุครบ 75 ปี รับเงินก้อนที่ 2 สูงสุด 600,000 บาท เมื่อครบสัญญาหรือเสียชีวิตโทรเลย 02-203-5585 ดูแลตัวเองและลูกหลานในบั้นปลาย ด้วยไทยประกันชีวิต
โออิชิโปเกมอน Spark Joy สุดฟินสดชื่นสุด fun แลกเลยการ์ด promo โปเกมอนการ์ดเกมลุ้นทริปตะลุยญี่ปุ่นกับเจมีไดน์โฟร์ทและรางวัลอื่นอีกเพียบ รวมมูลค่ากว่า 6 ล้านบาท วันนี้ถึง 30 พฤษภาคม 2567 ที่แอปโออิชิคลับ
แบคทีเรียตัวร้ายต้องคิเรอิคิเรอิช่วยลดแบคทีเรีย 99.9%
สะอาดทั้งตัว ชัวร์ทั้งบ้าน
ให้ความเหนือระดับขับเคลื่อนคุณไปให้ไกลยิ่งกว่า Toyota Fortuner Signature of Excellence
เป็นเจ้าของวันนี้เลือกรับข้อเสนอพิเศษถึง 7 เมษายน 2567
ดึกแล้วไม่ต้องสั่งเยอะนะ
เคไหมกรดเกินท้องอืดจากโรคกระเพาะอาหาร เครมิลไม่ต้องเคี้ยว เครมิลลดกรดขับลมแบบ 2 in 1บรรเทาอาการปวดท้องจากโรคกระเพาะอาหารและกรดไหลย้อนเนื่องจากกรดเกิน เครมิล 2 in 1 ไม่ต้องเคี้ยวเคไหมสลักของใช้ยา
โคโดโมะซักผ้าออร์แกนิก คุณภาพแบรนด์ญี่ปุ่น สะดวกด้วยหัวเปิดเท ซักสะอาด ช่วยขจัดคราบหนัก
ใหม่รสดีซุปก้อน
เข้มข้นหมูคูณสองหวานหอมหมูคูณสอง
ผสมผสานส่วนเอียวเล้งและคาตัง
ใหม่รสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
ใหม่มะม่วงอกร่องทองเกล็ดน้ำแข็งรสนมเข้มข้นพร้อมข้าวเหนียวใบเตยหอมที่เยอะที่สุดที่สเวนเซ่นทุกสาขา
ด้วยพลังของแป้งเย็นสเน็กแบรนด์โรสวอเตอร์ช่วยผิวสวยดูสว่างใสแถมความหอมให้ผิวคุณหอม นานเลย โรสวอเตอร์เย็นกายหอมนานแป้งเย็นสเน็กแบรนด์นานจริงไปหอมต่อที่บ้านไป
เตรียมทัชใจกับไทย plus เร็วๆนี้
ถ้ามีอาการท้องอืดจากกรดมากในกระเพาะอาหารบรรเทาด้วยอีโนยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทริปในฝันไปกันอีกแล้วเซ็นทรัมซิลเวอร์ 50 plus กล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการวัย 50 ปีขึ้นไปเสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์ 50 plus
อากาศร้อน แต่หน้าพร้อม สู้แดดด้วยดีดีครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บกันแดดหน้าดูเนียนใสไม่เป็นคราบ
และช่วยคุมมันด้วยเซรั่มขิงดำจุฬาเฮิร์บมั่นใจช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว
หน้าร้อน หน้าพร้อม ต้องจุฬาเฮิร์บ
ว้าว ใหม่ Wiz Nature Power ที่มีความหอมจากไฮยีนพื้นสะอาดหอมเหมือนกลิ่นดอกไม้ธรรมชาติ
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีติดตามการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่พอใจค่าฝุ่น PM 2.5 ลดลงกว่าปีที่แล้วแต่ยังพยายามแก้ไขอย่างเร่งด่วนเตรียมงัดมาตรการขั้นเด็ดขาดห้ามนำเข้าข้าวโพดที่ผ่านการเผาจากประเทศเพื่อนบ้านขณะค่าฝุ่นในจังหวัดเชียงใหม่ยังพุ่งสูงตลอดทั้งวันเชียงใหม่ขึ้นอันดับหนึ่งเมืองใหญ่ที่มีมลพิษมากที่สุดค่าดัชนีคุณภาพอากาศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่ที่ 232 มีผลกระทบต่อทุกคนอย่างรุนแรงเตือนประชาชนระวังสุขภาพและเลี่ยงการอยู่ที่แจ้งช่วงนี้ไปสนุกกับละครเล่ห์รตีกันต่อเลยครับ
ทนด้วยคอยทองแดงทนทุกสภาพอากาศแคเรียคอปเปอร์ทนทานดูแลนานกว่าเดิม
ปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวินมาวินมาวิน ร้อนนี้มาสาดคลื่นความสดชื่นไปกับ Nestle Pure Life โฉมใหม่ สะอาดจนรู้สึกได้ด้วยเทคโนโลยี Intelligent Microfilter กรองละเอียดจาก Nestle สวิตเซอร์แลนด์ Nestle Pure Life ทุกหยดสดชื่น ลองเลย
รักไปโดยไม่มีเหตุผล
ชีสบอลชีสอบเข้มเต็มรสทุกคำ
นิสสันนาวาร่า Black Edition